สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกันนะพี่น้องรอบบ่ายสองโมง หลังจากหมุดป่าหมุดดอนไปเบิ่งการเบิ่งงาน พอดีมีลูกค้าโทรนัด รับกาแฟครับพี่น้อง ไปไปเรามาส่งกาแฟกันพี่น้อง วันนี้วันหวยออกพี่น้อง ผู้ใดแน่นอที่โชคสิมัน ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนครับเฮงเฮงรวยรวยปังปังเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้มาในมาดเหลืองอร่ามงามตานะครับพี่น้อง <laughs> ทั้งเหลืองทั้งไล่ใส่กันพี่น้องเอ้ย สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับช่องไลฟ์สด เพจพี่ธนินบ้านกกแชร์นะครับพี่น้อง มาในยุคเก้าสิบนิดนึงครับพี่น้อง สวัสดีครับน้องบอลลี่คิดถึง ครับพี่คิดถึงเหมือนกันครับ สวัสดีครับคุณเลขาทีม ได้ยินข่าวอะไรสามแปดสามเก้าบ่ <laughs> กำลังว่าจะกลับไปลุ้นหวย ที่บ้านสักหน่อยพอดีลูกค้า ระหว่างทาง โทรนัด สั่งกาแฟนะครับบอกว่าเอามาให้หน่อยห้ากล่อง อยู่แถวเขตวัดไร่กล้วยนะครับพี่น้อง ไร่กล้วยอำเภอศรีราชา ห้าห้าว่าไป <laughs> แมนตัว จะบอกให้นะคุณเลขาตัวเดียวกันเลยนะจะบอกให้ ถ้าออกสามแปดนี้ได้ฮาเลยนะเราอะ
อาตีแล้วถืออะไรเข้ามา ถืออะไรมา
สามแปดสามเก้า
ได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะ
ได้ซื้อไปอ๋อได้ยินข่าวว่าของส่ง
พอเข้าใจ
ปลาแดกหายคือปลาแห้งหายเนาะเนาะ <laughs> มันหลายมือโพดส่วนที่ไปฮอดเขาก็แกะ แกะซิมนำทางไปเรื่อยแล้ว
เธอนั้นยังมีใจให้กับเขา ทำฉันทำ
ปีที่แล้วแปดสามงวดนี้ต้องมาใช่ใช่ใช่
แต่มันไม่มีประโยชน์
ถ้ามางวดนี้เนี่ย บัตรออนไลน์ เอาไปเลยสิบใบ
เมื่อวันหนึ่ง เขาจะกลับเข้ามา ฉันก็รู้ว่าเธอ
เลขาผมยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดเลยนะเนี่ย ทักไปหาบอสโจไม่ตอบไม่มีอะไรเลย
ที่จะเข้าใจ
ดึงดึงส่งเข้าไปหน่อยสักคนหน่อยได้ไหม <laughs> เมื่อคืนก็ไม่ได้ดูเลย บอสเขาไม่ตอบไม่มีใครทักตอบมาเลย
มาเกมนี้ฉันก็รู้ ว่าจะต้องลงเอยอย่าง
มาคอยดูข่าวข่าวตอนเช้าเอา
ให้จบ
ตกข่าวตกเทรนเข้าไปซะแล้วไม่ได้เข้ากลุ่มปิดเลย
หากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไป ส่วนตัวฉันพอเข้าใจ ฉัน
ไม่รู้จะบอกว่ายังไง <laughs> ไม่ได้ดูจริงๆ <laughs> มาคอยลุ้นข่าวข่าวดู ใครส่งภาพ ตามเฟซมาดูเออค่อยไปดู คือตอนนี้ไม่รู้เรื่องเลยครับว่าเขาแสดงอะไรเดี๋ยวบอกบอกน้องแอดมิน ใหม่ให้ครับ <laughs> ครับครับฝากข่าวหน่อย <laughs> ทักไปตั้งแต่เมื่อคืนพอดีแกคงจะยุ่งอยู่นะครับบอส
วันที่ใจ ก็ดึงฉันมา เวลาที่ปวดร้าว ทำเพื่อเธอเท่าไรก็คงไม่เหมือน
รอรับลิงก์ค่ะโอเคครับผม
เป็นแค่เพียงคน
เดี๋ยวไล่
เวลา
ไปส่งกาแฟจบจะเข้าลิงก์ย้อนดูได้อยู่เนาะ
แล้วเมื่อวันหนึ่ง เขาจะกลับเข้ามา ฉันก็รู้ว่าเธอรู้สึกเช่นไร แม้ไม่ต้องบอกก็พอที่จะเข้าใจ ในแววตาของเธอมันบอกอย่าง
ครับทักทายกันครับสำหรับวันนี้วันหวยออกนะครับพี่น้องทุกคนต้องอารมณ์ดีและต้องเอ่อ ไม่ต้องไปเคร่งไปเครียดนะครับ รอรับ สองตัวสามตัวรางวัลที่หนึ่งกันไปเลยทีเดียว
ให้จบเกมฉันก็พร้อมจะยอมตัดใจ
สวัสดีครับคุณกรวีนนะครับสวัสดีครับ
เธอก็ควร
น้อง
จากฉันไป ส่วนตัว
กุ๊กกุ๊กไก่แอดมินผู้ดูแลช่องผู้ดูแลเพจนะครับ
คนมัน รักจริง รักจนลืมเจ็บใจ
ตีรถกำลังเดินทาง กลับมาบริเวณแถวอ่างบางพระพอดีลูกค้า
ให้เธอนั้น ใช้เป็นทางผ่าน
ขาประจำเจ้าเดิมนะครับโทรเข้ามาบอกว่าต้องการกาแฟห้ากล่องนะครับเรา บริการถึงที่ บริการทุกระดับประทับใจ ให้พี่น้อง ได้ดื่มกันทันทีทันท่วงเวลานะครับ ส่งถึงบ้านนะครับ ถ้าในเขตชลบุรีพี่น้อง ทักมาในแชทมาในไอ้นี่ได้เลยนะครับพี่ธนินบ้านกกแคอาสารับส่งให้ ถึงบ้านถึงเฮี้ยนถึง
เพราะรักจึงยอมทุกอย่าง
ถึงตำแหน่งที่ท่านอยู่ได้เลยนะครับส่งฟรีนะครับในราคาที่เราโพสต์
เพราะคิดว่ายังเข้าใจ
สี่กล่องแถมหนึ่งกล่อง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก บาท
ทุกครั้งที่เธอห่างหาย
นะครับ
ยังไว้ใจ
มีลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับน่าจะไปแถว
ปล่อยเธอลำพัง
เก้ากิโลผมเสร็จจาก
ไม่คิดว่าความไว้ใจ
จากลูกค้าอยู่ที่วัดแถววัดไร่กล้วยนะครับผมก็จะ
กลายเป็นความเหินห่าง
โทรหาก็ลองดูนะครับว่ายังจะรอรับอยู่ไหม
ผลลัพธ์คือความจืดจาง หมดหนทางจะทำให้เป็นเหมือนเดิม
สวัสดีครับคุณ
เจ็บเจ็บเจ็บ
นิรันดร์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โดนเธอ
มาส่งกาแฟครับพี่
จุดอ่อนจากการที่ไว้ใจ
<laughs> ขอบคุณครับคุณเลขาคิมนะครับเห็นลิงก์ เห็นลิงก์พี่ไหมมาแล้ว น่าจะได้ดูกับเขาแล้วเย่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  <laughs> ขอบคุณมากนะครับคุณ ลิงก์เข้ามาแล้วเห็นในหน้าจอโทรศัพท์แล้วครับขอบคุณมากนะครับคุณ เลขาแสนสวยที่น่ารักของ พี่ๆน้องๆเร็วไหมครับ <laughs> สุดยอดสุดยอด เมื่อคืนนี้แทบนอนร้องไห้ไม่มีใครเห็นใจเขาเลย <laughs> ทักไปหาบอสมันก็ไม่ไม่ได้ตอบ เดี๋ยวหวยออกจะฉลองดูย้อนหลังไปเลยดีกว่า ออกสามแปดเด้อสามแปด
เพราะคิดว่าความไว้ใจ
โอ้ยเนาะ <laughs> เงืดแทละ เดินทางปลอดภัยครับครับ
หัวใจของเธอ
ไม่รู้ว่าทำไงตกตกเทรนไปเลยอ่ะ <laughs> มัว
เธอเสมอ
มัวแต่ไลฟ์สด นึกว่าเขาส่งลิงก์มาให้แล้วมาดูอีกทีโอ้ย
ไม่ คิดว่าในที่สุด
ขอบคุณครับพี่ไหมขอบคุณแอดมินเอ่อขอบคุณคุณเลขาคิมนะครับ ลิงก์ลิงก์ส่งมาเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะกดเข้า
แพ้คนโดน
สักครู่นะครับเดี๋ยว ส่งกาแฟให้ลูกค้าที่แถววัดไร่กล้วยก่อนนะครับ
สุดท้ายคือเจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บ
มาในยุคเก้าสิบนะครับพี่น้องผู้ใดได้เบิ่งแล้วก็ บอกบรรยากาศให้ฟังไปก่อนนะครับ หลังจากผมไลฟ์สด จบเข้าไปฟังหวยผมจะดูย้อนหลัง เห็นได้ทราบข่าวนักร้องมาหลายท่านด้วยกันนะครับเมื่อคืนนี้แล้วก็พี่น้อง บางท่านที่ยังไม่ได้ ซื้อบัตรนะครับคืนนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเต็มวงนะครับพี่น้อง รับรองมันสะเดิดแน่นอนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้เป็นคืนที่สองพี่น้อง
จุดจบมีรู้อยู่แล้ว
ไป ทาง
คงรู้ว่าเป็นอย่างไร จุดอ่อนจากการที่ไว้ใจ
ก็จะเสียคน
จุดจบมีรู้อยู่แล้วปลายทางคงรู้ว่าเป็นอย่างไร
สวัสดีครับคุณไกรวุฒิ ทำงานที่ไหนเนาะเสียวุฒิ
เพราะรักจึงยอมไว้ใจ
สไตล์ยุคเก้าสิบนะครับพอดีใส่เสื้อไล่ สีเหลืองตัดมาพี่น้องก็เลยหาเพลงสไตล์เขาๆในยุคเก้าสิบ
ยอมไว้ใจ
ไปกันต่อเรื่อยๆซึ้งๆนะครับ ค่อยๆดีใจขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้อง พอหวยออกเสร็จถูกหวยปุ๊บ ฉลองกันเต็มที่นะครับมาไรออนไลน์รัวๆกันไปเลย <laughs>
เพราะรักแล้วช้ำรักมันทำลาย
สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะ
เราเป็นบา
บางท่านก็มีภารกิจนะครับพี่น้องขอแค่เข้ามาทักทายกัน กำลังใจกันคนละนิดละน้อยนะครับพี่น้อง
ที่เราไม่เคยเสียให้ใคร เก็บความรักที่พ่ายแพ้
เพราะคนคนหนึ่ง
ทิ้งความเจ็บช้ำที่เกาะกินในใจ ทิ้งลงแม่น้ำแล้วลืม
ลงแม่น้ำ แล้วลืมทุกอย่าง
นั่งมองดูความรักลอยไป
ปล่อยให้ไหล
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล
ให้ลอยลงสู่ทะเล
ให้หาย
เรามาถึง เส้นทางหลักแล้วครับพี่น้อง
ไป ให้มันอย่าคืนย้อนมา
เอฟ ซี ที่สั่งกาแฟ
ทิ้ง ไป
สะเดิด แถววัดไร่กล้วยนะครับ
เพราะรักนั้นทำกับเราให้เสี
ผมกำลังมาส่งครับสวัสดีครับเสี่ย
ยใจ
ชุมพลนะครับ
ให้ลอยไปไกล
เจอกันเมื่อวานนี้ที่แกรนด์แคนยอน
ให้ไป ไกลๆ ไม่มีอะไรต้องเหลือทิ้งแล้ว
วันนี้ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับเสี่ยใหญ่นะครับพี่ชุมพล ที่ข่าวว่าออกสิบล้อมาอีกหนึ่งคัน เพื่อธุรกิจก้าวหน้านะครับต้องลงทุนต่อไปนะฮะ
รู้แล้วครั้งนี้ รักคือ
รักมันตัวการ
ทำคนเบิกบาน
แสดงความยินดีด้วยนะครับเสี่ยใหญ่
ให้กลายเป็นเศร้า
เห็นในเฟซ
คืนรักแล้วลง
รถน่าจะสิบคันได้แล้วมั้ง
ให้มันมองเมา
<laughs> เฮงเฮงรวยปังๆนะครับผม
เกิดโดนมันแผดเผาเจียนตาย
ลูกค้าส่งพิกัดมาให้อยู่แถววัดไร่กล้วยนะครับ
เก็บความรักที่พ่ายแพ้เพราะคนคนหนึ่ง ทิ้งความเจ็บช้ำที่เกาะกินในใจ
ทิ้งลงแม่น้ำแล้วลืมทุกอย่าง
นั่งมองดูความรักลอยไป
ป้ายป้าย ปล่อยให้ไหล
ปล่อยให้ไหล
ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หายไป
ให้มันอย่าคืนย้อนมา ทิ้ง ไป เพราะรักนั้นทำกับเราให้เสียใจ ให้ลอยไปไกลให้ไปไกลๆไม่มีอะไรต้องเหลือ ทิ้งแล้วทุกอย่าง
เราขออนุญาตโทรหาลูกค้า กลางรายการเลยแล้วกันนะครับพี่น้อง พักสักครู่นะครับ โทรหาลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในซอยวัด ไร่กล้วย นะครับ ฟังเสียงสดๆกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง
ครับ
ครับผม ผมเลี้ยวเข้ามาตรงข้างกำแพงซอยวัดไร่กล้วยอ่ะ
ครับ อ่าก็ลงมาเรื่อยๆไงที่ที่จะมาทะลุเอาไม่ได้ตั้งไหนนี่มั้งนะ
มันไอ มันหา ไอ้นี่ จี พี เอส ไม่เจอ
อ้าว
เนี่ย
วัดกำแพงไรกล้วยก็ตรงมาเรื่อยๆตรงมาเรื่อย
ครับผม
ๆอ่าที่จะทางทะลุไปนู่นน่ะ
เจอไอ้นี่เนี่ย เจอเจอเจอหอพักภูมิมณีแล้วเนี่ย
ฮะ เอาพักเลยนะ
ภูมิมณี
คุมมณี เอ้ามันมีเหรอ
บอกว่าไปหลังไร่กล้วยโน่นรีสอร์ทคารวันน่ะ บอกว่าฝั่งเข้าฝั่งโรงเรียนนี่
ฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งโน้นนะ
เอาเหรอ
นี่มาจากไหนอะจุดเริ่มต้นมาจากไหน
ผมมาจากสวนเสือ แล้วผมยิงตรงมามาเจอสี่แยก
โอ้
วัดไร่กล้วยไง ผมก็เลี้ยวซ้ายมาลอดกำแพงมา
วัดเลาะกำแพงวัด ไม่ใช่อีนู้นมันฝั่งโน้นมั้งมาฝั่งนี้
อ๋อ ต้องไปซากค้อนู่นเหรอ
ใช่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 
อ๋อ โอเคครับ ก่อนถึงวัดซากค้อใช่ไหม
อ่า อ่าครับซอยอยู่ขวามืออะที่ร้านป้ายขวามืออะที่ออก
อ๋อ มันจะ
ออกมาฝั่งนี้นะ
เข้าไปมันจะเจอสามแยก
ข้างโรงเรียนพุทธาวาสมา วัดรังสีอ่ะ ที่ที่อยู่ฝั่งกับวัดไรกล้วยอ่ะ
ครับ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งทางนี้ ฝั่งที่จะออกไปอ่างบางพระนี่
อ๋อกลับมาอยู่ฝั่งนี้ ที่จะที่ที่ทาง ที่ทางทะลุออกไปวัดตะขออะ
ใช่ใช่ครับรู้
ก่อนจะถึงอ่ะอ่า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 
ก่อนจะถึงมันจะ
ก่อนจะถึง
ก่อนจะถึงมันจะมีสามแยก มีสามง่ามอะ
อ่าเลยเลย
เลยสามง่ามตรงไปอีก
เลยตรงมา
อ่า
อ่าตรงมาไอ้สามงามมันเลี้ยวขวาแต่ไม่เราไม่เลี้ยว
ครับผม
เราวิ่งตรงมา
ครับ
ตรงมาปุ๊บมันจะมีของขายพวกยี่สิบบาทอะไรเนี่ย
ครับครับ
เลี้ยวขวามาเลย
ครับ
ข้างข้างข้างร้านข้างร้านป้าย ซอยที่ที่ผมอยู่อ่ะ
ครับครับ ตอนนี้ผมกำลังจะจะเข้าไปซอยนั้นแล้ว
มันจะมี
เพราะผมกลับรถมาแล้ว
ข้ามถนนมาแล้วเหรอ
กำลังจะข้ามเลยครับ
ครับ อ่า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 แล้วตรงมานี่แหละ เลยเลยเลยทางแยกวิ่งตรงมาหน่อย
หน้าป๋ากดดูไลฟ์สดผมก็ได้เนี่ย ผมไลฟ์สดไปอยู่
เก้าพัน
เนี่ยไลฟ์สดก็ไปอยู่เนี่ย จะเห็นภาพเลย
อ่า
<laughs> คุย ตอนนี้ตอนนี้คุยรับโทรศัพท์ออกไลฟ์สดนะฮะ
อ่า
<laughs>
เหรอ
ครับ
อ่ามันมันมันขวามือมันจะมีร้านทำป้ายเขียนป้ายอยู่ มาเลยแวะมาเลย
ครับ
ขวามืออ่ะ
ครับ
ไปเลยทางแยกมาหน่อยอ่ะครับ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 
ไปกันต่อครับพี่น้อง เพราะว่า พิกัด จี พี เอส ไม่สนับสนุนโทรศัพท์ผมสักทีนะฮะ เจ้าสิอยู่ต้องใด อยู่ใกล้ๆครับ แต่ว่าเรายังไม่เจอ ฟังเพลงกันต่อนะครับ จะเจอร้านป้ายนะฮะ ทำไม่เป็นสักทีนะครับ จี พี เอส กดเข้าไปดูหลายรอบแล้ว
ใจที่อ่อนล้ากับฝันที่วาดไว้ ทำชีวิตมันให้เปลี่ยน ใจที่อ่อนหวานกับรักที่หลากหลายที่มาทำลายความรู้สึก ให้แววตาที่ดูจงสดใส ต่างกับใจเธอนะ
สวัสดีครับเสียปู
รู้ไหม
สวัสดีคุณทิติการวรรณชัย
ความรัก
สวัสดีแม่ปานเข็มกมลชัย เจอร้านป้ายแล้วครับ เลี้ยวขวานะฮะ เลี้ยวขวา
ที่เห็นจากเธอ
ใช่หรือเปล่า
แค่ความว่างเปล่าที่โหดร้าย มัดฉันเอาไว้ ฉุดรั้งฉันเอาไว้ เธอทำด้วยใจหรือเปล่า มีแต่เหตุผลซ้ำเรื่องเก่าจบลงด้วยคำว่ารักจริง ในแววตาที่ดูจังสดใส ต่างกับใจเธอนั้น รู้ไหม รู้ไหม ด้วยความรักจะให้เธอทุกอย่าง ที่เหลือที่เห็นจากเธอนั้นเพียงแค่ความว่างเปล่าที่โหดร้าย
ใช่เปล่าวะ เจอแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตส่งกาแฟก่อนนะครับผมเจอกันไลฟ์หน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ